จากข้อแรกเรามาเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากกันค่ะ เด็กๆลองทำกันดูนะคะ ข้อนี้เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก ของจำนวนต่อไปนี้คือ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด แปดพันสามร้อยสิบเจ็ด สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย และ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย จำนวนแรกคือ แปดพันสามร้อยสิบเจ็ด เพราะอะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตให้ดี แปดพันสามร้อยสิบเจ็ด เป็นจำนวนสี่หลัก แต่อีกสามจำนวน เป็นจำนวนห้าหลัก จำไว้นะคะ จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมากกว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่า เพราะฉะนั้น แปดพันสามร้อยสิบเจ็ด จึงน้อยที่สุด คราวนี้เราก็มาพิจารณาจำนวนที่เหลือทั้งสามจำนวนนี้ ต่างเป็นจำนวนที่มีจำนวนห้าหลัก เราจะพิจารณาค่าของเลขโดดที่อยู่ในหลักซ้ายสุดก่อน ถ้ามีค่าเท่ากัน เราจะพิจารณาค่าของเลขโดดที่อยู่ในหลักถัดไป ข้อนี้เรียงลำดับจากน้อยไปมาก ได้ตามนี้เลยค่ะ